หัวใจความต้องการของผู้ซื้ออยู่อาศัยก็ต้องการอะไร เข้าใจในการสื่อสารกับลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาดูบ้านการหาทรัพย์ชิ้นใหม่ ชิ้นต่อไป แล้วก็ทำยังไงให้มีความสุขทั้งคน renovate คนอยู่อาศัย ผู้รับเหมาไฟแนนซ์ธนาคาร รู้สึกว่าวันนี้มีคุณค่าแล้วก็ขอบคุณที่จัดคอร์สนี้ขึ้นมาครับ ชื่อบอลพีระสะเพชรนะครับ ปัจจุบันก็เป็นนักพัฒนาอสังหารายย่อยนะครับทำคอนโดให้เช่ารายปีนะครับ เข้าสู่วงการ renovate อสังหามาได้ประมาณปีนึงแล้วนะครับ ก็คือทำเป็นอาชีพหลักแหละนะ ถามว่าทำไมวันนี้ถึงทำทำเป็นอาชีพอยู่แล้วยังมาเรียน เราเห็นเรื่องราวของโค้ชทั้งสอง แล้วก็เขาเจออะไรมาเยอะ แล้วเขาก็บอกว่าทำอย่างนี้มันสำเร็จทำอย่างนี้มันแย่นะ แล้วมันไม่ได้แค่เทคนิคการ renovate หัวใจความต้องการของผู้ซื้ออยู่อาศัยก็ต้องการอะไรนะครับ เรื่องของไฟแนนซ์นะครับผมก็คือครบมิติจริงๆนะครับ ให้ความรู้ที่เป็นเชิงลึกเชิงปฏิบัติ แล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ สามารถต่อยอดแล้วแก้ปัญหาของพวกเราได้ เรียนและคุ้มค่าแล้วก็มันกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ของทั้งสองท่านนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วเราก็ทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่าง เข้าใจในการสื่อสารกับลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาดูบ้านการหาทรัพย์ชิ้นใหม่ ชิ้นต่อไป แล้วก็ทำยังไงให้มีความสุขทั้งคน renovate คนอยู่อาศัย ผู้รับเหมาไฟแนนซ์ธนาคาร รู้สึกว่าวันนี้มีคุณค่าแล้วก็ขอบคุณที่จัดคอร์สนี้ขึ้นมาครับ